สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอาวุธของสาย bloodting อีกชนิดหนึ่งฮะที่เราจะมาทำการใส่ gem สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ bloodting หรือ gem ที่ดีที่สุดของสาย bloodting ที่จะทำให้มันมีพลังโจมตีของสายนี้สูงที่สุดฮะก็คือ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามชิ้นฮะทีนี้เราจะนำมันมาใส่อาวุธที่ชื่อ Bloodletter ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู status ของมันฮะอ่านี่ฮะ Bloodletter ฮะ Bloodletter บวกสิบฮะมี base อ่า bloodting เอ ที เค อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบฮะแล้วก็บวกกับเจ็ดร้อยหนึ่งฮะมาจาก gem ก็คือนี่ฮะชุด gem ก็ผมถอดออกมาจากดาบชิคาเกะฮะเอามาใส่กับ Bloodletter ที่มีช่องสล็อตของอ่าช่อง gem เหมือนกันก็คือ radial สองชิ้นฮะแล้วก็เป็น triangle อีกหนึ่งชิ้นนั่นเองฮะอ่าก็คือตอนนี้ครับ base bloodting หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับเจ็ดร้อยหนึ่งฮะก็จะอยู่รวมๆที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเองฮะก็คือจะน้อยกว่าชิคาเกะก็คือชิคาเกะอยู่ที่เก้าร้อยหนึ่งหรือว่าน้อยกว่าชิคาเกะอยู่ยี่สิบอ่ายี่สิบแต้มนั่นเองฮะก็คือชิคาเกะมี เอ อาร์ ทั้งหมดเก้าร้อยหนึ่งฮะส่วนเจ้า Bloodletter มี เอ อาร์ bloodting อยู่ที่แปดร้อยแปดสิบเอ็ดฮะอ่ะทีนี้การทดสอบมันในการใช้ gem แบบนี้ก็คือการใช้อาวุธในรูปแบบกระบองที่เป็นกระบองเลือดแบบนี้ฮะที่เป็นกระบองหนามเลือดแบบนี้ฮะอ่ะทีนี้เราจะเริ่มโจมตีจากการโจมตีด้วยการฟันธรรมดาก่อนนะฮะอ่ะกด อาร์ หนึ่ง ฟันธรรมดาฮะตีเข้าไปธรรมดาฮะอ่ะแปดร้อยสามสิบสามฮะทีนี้จะเป็นการใช้ อาร์ สอง ฮะกด อาร์ สอง หนึ่งครั้งฮะอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮะก็เป็นไปตามอาวุธของสายที่เป็นอาวุธที่เป็น bloodting แล้วก็เจ้าอาวุธชนิดนี้ฮะเป็น bloodting แล้วก็มี status รองลงมาก็คือ strength ฮะก็คือมันจะเป็นอาวุธที่เอ่อตีหนักฮะก็คือสามารถทำให้ศัตรูค่อนข้างชะงักได้ฮะแล้วก็เป็นอาวุธที่มีระยะที่ค่อนข้างเอ่อไกลฮะก็คือมันมีความยาวของอาวุธที่ยาวเหมือนกับสาย strength ฮะแล้วก็มีขนาดใหญ่ฮะรวมถึงมันมีค่า blunt อ่านี่ฮะมีค่า blunt แล้วก็มีค่า thrust ในตัวด้วยฮะคือเป็นอาวุธที่มีครบเครื่องเลยฮะคือมี physical มี blunt มีค่า thrust แล้วก็มีบัตร เอ ที เค ฮะอ่าส่วนการจะทำให้มันเป็นสายเวทได้นั้นก็ทำได้ฮะแต่ต้องมี gem ที่เป็น gem arcane แล้วก็ gem พวก cold blood gem อะไรอย่างนี้ฮะแต่ว่ามันก็จะไม่แสดงประสิทธิภาพเท่ากับใช้ gem สาย bloodting นี้ฮะอ่ะทีนี้ผ่านไปสองการโจมตีแล้วทีนี้จะเป็นการชาร์จโจมตีนะฮะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ก็จะเห็นได้ว่ามันโจมตีได้เบากว่าท่าชาร์จของชิคาเกะ เพราะว่าชิคาเกะฮะทำการชาร์จโจมตีได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ฮะ แล้วก็ เอ่อ ชิคาเกะฮะจะแรงกว่าในการ Transform Attack ถ้าถ้าฟันออกไปแบบ Transform Attack แบบพิเศษแรงกว่าการฟันแบบปกติฮะ แต่ว่าอาวุธชนิดนี้ก็มีการ Transform Attack เหมือนกันฮะ Transform Attack ของมันก็คือจะเป็นการที่ ใช้กระบองที่ยังไม่แปลงร่างเป็นกระบองเลือดฮะ ทิ่มผ่านตัวออกไปฮะ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูฮะ อ่า นี่ฮะ ก็คือ Transform Attack ของมันฮะ เดี๋ยวเราจะตัดไปทดลอง Transform Attack กับ monster ใน ดี แอล ซี ดูนะฮะ ก็คือเจ้าตัวเดิมที่ผมทดสอบในหลายๆคลิปของการใช้ bloodting นั่นเองฮะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราตัดไปฮะ ก็จะเป็นการทดสอบทั้งการชาร์จโจมตีแล้วก็ transform ไปด้วยฮะ แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าฟันธรรมดากับ ฟันหนักฮะ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ฮะ อยู่ที่ ราวๆแปดร้อยสามสิบฮะ แล้วก็ถ้าเป็นโจมตีหนักก็คือใช้กระบองในโหมดเลือดแทงออกไปฮะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองการชาร์จโจมตีแล้วก็ transform attack แล้วก็ที่สำคัญฮะ ท่าไม้ตายของอาวุธชนิดนี้ฮะ ก็คือ Special Attack แอล สอง ฮะ อ่า นี่ฮะ ท่านี้แหละฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะ ตรงนี้เดี๋ยวตัดไปฮะพี่น้อง อ่ะ ตัดกลับมาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการชาร์จโจมตีแล้วก็ อ่า ท่า เอ โอ อี หรือว่าท่าไม้ตายของอาวุธที่ชื่อว่า Bloodletter กันฮะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูที่ status อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่า นี่ฮะ Bloodletter บวกสิบฮะ แล้วก็บัตร อ่า bloodting gem ที่ดีที่สุดฮะ สามชิ้นก็คือ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ทั้งหมด สามชิ้นฮะ แล้วก็ค่า status ของผมฮะ bloodting ที่ เก้าสิบเก้า ฮะ ก็คือตีบวกสูงสุด gem ดีสุด แล้วก็ค่า status สูงสุดของสาย bloodting ฮะ รวมกันก็คือนี่แหละฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ เจ็ดร้อยหนึ่ง ฮะ เจ็ดร้อยหนึ่ง เนี่ยมาจาก gem ฮะ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบ base ที่ติดมากับอาวุธฮะ รวมกันเป็น แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ฮะ โอเคฮะ ทีนี้เราจะมาทำการทดสอบการชาร์จใส่ศัตรูแบบไอตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะ อ่า ดูว่ามันจะได้ถึง หนึ่งพัน เท่าไหร่ฮะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ฮะ ก็จะประมาณเดียวกับที่ใช้กับน้องตุ๊กตานั่นเองฮะ อ่า ก็ถือว่าท่าชาร์จก็ค่อนข้างจะรุนแรงในระดับหนึ่งฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดไปที่การโจมตี เอ โอ อี หรือว่าการโจมตีเป็นกลุ่มด้วยการใช้ท่าไม้ตายของมันก็คือท่านี้ฮะ อ่าไอ้ท่านี้แหละฮะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวตัดไปฮะ อ่ะตัดกลับมาตรงนี้ฮะ ก็จะเห็นว่าเรามีศัตรูที่ยืนตรงนี้อยู่สองตัวฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไอ้ แอล สอง ฮะหรือว่าท่า เอ โอ อี ท่าไม้ตายของอาวุธชนิดนี้ดูว่ามันจะส่ง เอ โอ อี ใส่ศัตรูสองตัวเนี้ยฮะแรงขนาดไหนฮะ อ่ะ ดูกันชัดๆนะฮะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เท่ากับการชาร์จฮะนั่นหมายความว่าไอ้ท่าเนี้ยฮะ ก็เสมือนว่าชาร์จโจมตีออกไปโจมตีเป็นกลุ่มฮะ อ่านี่ฮะท่าไม้ตายที่อันตรายที่สุดของ Bloodletter ฮะการโจมตีออกไปเป็นวงกว้าง เอ่อในระยะหนึ่งฮะก็น่าจะอยู่ราวๆสองช่วงตัวประมาณนี้ฮะรอบตัวมันฮะประมาณช่วงตัวกว่าๆฮะก็ไม่ถึงกับว่าไกลมากฮะแต่ว่าก็คือเข้ามาในระยะไอ้ท่านี้ฮะคือ เรียบร้อยฮะทีนี้เรายังเหลือฝูงศัตรูข้างหน้าอีกฝูงหนึ่งฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองดูว่าไอ้พวกนี้มันจะ ไอ้เจอท่านี้เข้าไปทีเดียวจะตายหรือเปล่าฮะ อ่ะเราใช้น้ำยาล่องหนฮะ เดินเข้าไปในวงของพวกมันฮะ อ่านี่ฮะ อ่า อ่านี่ฮะตายทีเดียวสี่ตัวฮะ เป็นยังไงฮะ Bloodletter ของเราฮะ ในโหมด bloodting ที่มี gem bloodting ที่สูงที่สุดฮะก็นี่ฮะ เป็นตัวเลขที่น่าพอใจหรือเปล่าฮะสำหรับสาย bloodting ที่ อยากจะลองใส่ gem แบบที่ผมใส่เนี่ยฮะก็คือว่าเป็นความแรงที่สุดของ Bloodletter ที่จะทำได้ในสายนี้แล้วล่ะฮะก็คือ ใช้ gem bloodting ที่ดีที่สุดฮะแล้วก็ตีบวกสูงสุดแล้วก็มีค่า bloodting เก้าสิบเก้าฮะ ก็จะได้เนี่ยฮะพลังโจมตีสูงสุดที่ทำได้จากการชาร์จแล้วก็ใช้ท่า เอ โอ อี ฮะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ฮะอ่านี่ฮะคือตัวเลขสูงสุดที่ Bloodletter ทำได้ในการโจมตีหนึ่งครั้งฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ฮะถ้าเกิดใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง DV Hunter ด้วยนะฮะตอนนี้ยอด sub ก็มาถึงสองร้อยแล้วนะครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามมาฮะแม้เราจะเป็นกลุ่มเล็กๆฮะแต่เราก็จะอยู่กันไปนานๆฮะขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับบายครับ